ทุ่งข้าวเขียวบนผืนนากว้างใหญ่ ตาลยืนต้นเรียงตระหง่าน นกกระยางจับจ้องหาอาหาร นี่เป็นบรรยากาศท้องทุ่งของชาวนาพื้นราบทั่วไป แต่ในอีกพื้นที่หนึ่งไกลจากชุมชนเมืองออกไป เราได้เห็นทุ่งข้าวที่ลาดชันตามเชิงเขา ที่นี่เป็นทุ่งข้าวไร่ของชาวก๋อง กลุ่มชนที่ดำรงวิถีชีวิตตามรอยบรรพบุรุษ ด้วยภูมิปัญญา โลกทัศน์ วัฒนธรรม และภาษาของตนเอง บ้านกกเชียง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพื้นที่ทำกิน ดินแดนอู่ข้าวอู่น้ำของชาวก๋อง หลังจากอพยพย้ายถิ่นฐานมาแล้วหลายครั้ง ตั้งแต่คนรุ่นปู่ย่าตายาย พวกเขาปลูกข้าวไร่ และเก็บรักษาพันธุ์ข้าวเอาไว้ ตกทอดมาเป็นมรดกถึงลูกหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่า ได้ปลูกได้กินกันเรื่อยมา น้าหมอเป็นชาวก๋องคนหนึ่งที่ยังเก็บรักษาพันธุ์ข้าวไร่ไว้ ได้ปลูกได้กินกันอยู่ทุกๆ ปี มีพันธุ์ข้าวเหลืองทอง ข้าวเตี้ย ข้าวหอม เป็นพันธุ์เก่าแก่ที่ปลูกกันมานาน ปัจจุบันก็ยังปลูกกันอยู่มาก ข้าวมาแหย่งหรือข้าวหมาแย่ง เป็นพันธุ์ข้าวที่มักขึ้นเองไม่ได้ตั้งใจปลูก นอกจากนี้ยังมีพันธุ์ข้าวลายแดง ข้าวเม็ดป้อม ข้าว 3 เดือน และพันธุ์ข้าวเหนียวแก้วนั้นแม้ปลูกกันไม่มากนัก แต่พันธุ์ข้าวก็ยังคงเก็บรักษาและปลูกกันมาถึงทุกวันนี้ พื้นที่เชิงเขาบริเวณรอบนอกของหมู่บ้าน เป็นพื้นที่ทำการเกษตร ปลูกพืชและผักต่างๆ รวมทั้งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวไร่ ระยะทางจากหมู่บ้านถึงไร่นั้นใกล้บ้างไกลบ้าง แล้วแต่ใครจะจับจองได้ สภาพพื้นที่ลาดชันไม่สะดวกในการใช้รถไถปรับระดับดิน พวกเขาจึงต้องฟันไร่ถางป่าด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน เมื่อถางเสร็จจะเก็บเศษหญ้าเศษไม้สุมไฟเผา เป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกข้าว เมื่อฝนแรกลงสู่ไร่ พวกเขาจะทำพิธีแห่ข้าว ก่อนที่จะทำการปลูกข้าวในพื้นที่จริง ซึ่งคล้ายกับพิธีแรกข้าวของชาวนาภาคกลาง ไม้ไผ่ข้างบ้านถูกนำมาจากตอก สานขึ้นรูป เป็นก้างปลา ตัวปลา และห่วง ร้อยเข้าด้วยกัน เป็นสัญลักษณ์แทนความหมายของข้าวปลาอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เป็นการไหว้บอกผีไร่ผีนาให้เกิดความเป็นสิริมงคล และขอให้ข้าวงอกงามอุดมสมบูรณ์ก่อนการปลูกข้าวในแต่ละรอบปี เป็นวัฒนธรรมความเชื่อที่ทำและยึดถือสืบต่อกันมา หลังทำพิธีแห่ข้าว ชาวก๋องจะลงมือปลูกข้าว มีอุปกรณ์ทำจากไม้ที่มีความแข็งแรงยาวประมาณ 1 เมตร เหลาปลายให้แหลมเรียกว่าไม้ด้ามรุ่ง และกระบอกบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกสำหรับหยอด เป็นไม้ไผ่ยาวประมาณ 1 ศอก ชาวก๋องมักใส่เมล็ดพันธุ์ผักอื่นๆ เช่น พริก มะเขือ ฟักทอง แตงกวา ปนไปกับพันธุ์ข้าวด้วย เพื่อปลูกในคราวเดียวกัน วิธีปลูกจะมีคนหนึ่งใช้ไม้ด้ามรุ่งกระทุ้งลงในดิน อีกคนหนึ่งหยอดข้าวตาม แล้วจะใช้ส่วนปลายกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุข้าวเปลือกเขี่ยดิน กลบให้แน่นพอประมาณ เป็นวิธีปลูกข้าวไร่ตามภูมิปัญญาชาวก๋อง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับชาวเขาอีกหลายเผ่าในหลาย ๆ พื้นที่ที่มีการปลูกข้าวไร่เหมือนกัน ราว 4-5 วัน ข้าวไร่ที่ได้น้ำจะเริ่มแทงยอดแตกใบ เจ้าของไร่จะหมั่นมาคอยดูแลกำจัดหญ้า วัชพืช แมลงต่างๆ และบ้างก็เป็นโรคพืช หรือเพลี้ยอยู่เป็นบางส่วน พวกเขาไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยากำจัดศัตรูพืช แต่ได้นำเอาภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายมาใช้ในการกำจัดโรคพืช แมลง เพลี้ยต่างๆแทน เป็นต้นว่า ถ้าสังเกตเห็นใบข้าวเป็นสีเหลืองออกน้ำตาล แสดงว่าเกิดเพลี้ยไฟ พวกเขาจะใช้เศษผ้าเผาไฟ วางไว้ใกล้ๆบริเวณต้นข้าวที่เป็นเพลี้ย หรือบางปีอาจเกิดเพลี้ยใบลาย ก็จะถากเอาเปลือกไม้ประดู่เสียบไม้ นำไปปักตามบริเวณที่ข้าวเกิดโรค หรือถ้าพบว่ามีแมงแคง ซึ่งเป็นแมงที่ดูดกินน้ำนมข้าว ทำให้เมล็ดข้าวลีบเสียหาย ก็จะช้อนปูจากลำคลองมาเสียบไม้ปักไว้กลางไร่ กลิ่นของปูจะช่วยไล่แมงแคง วิถีชีวิตที่ใกล้ชิดผูกพันกับธรรมชาติ หล่อหลอมความคิดของชาวก๋องให้เกิดความรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อข้าวเริ่มออกรวง ชาวก๋องเชื่อว่าข้าวกำลังตั้งท้องคล้ายกับคนแพ้ท้อง จะต้องตำของเปรี้ยวให้ข้าว
คุกทองอาทองชีเชีย
บอกเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ
ตำส้มให้ข้าวกิน แบบว่าข้าวมันท้องมันแล้วก็มันยักหิวหิวส้มหิววันทำนะให้มัน ตำให้มันกิน
ส้มที่ป้าแพรว่าหมายถึงผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่น มะยมหรือมะขาม ตำกับพริกและเกลือ นำไปหว่านในไร่ข้าว พร้อมกับอธิษฐานขอต่อพระแม่โพสพว่า ให้ข้าวงอกงามสมบูรณ์ดี ไม่มีสัตว์ป่าหรือแมลงมารบกวน ชาวก๋องจะดูแลเอาใจใส่ไร่ข้าวเป็นอย่างดี เมื่อข้าวออกเต็มรวง พวกเขาจะนำไม้ไผ่ลำโตมาทำเฮิบซึ่งเป็นอุปกรณ์ไล่นกไว้กลางไร่ เพียงแค่กระตุกเชือกให้ไม้ไผ่กระทบกัน เสียงจะช่วยไล่นกหรือสัตว์อื่นที่แอบมากินข้าว ให้ตกใจหนีไป ข้าวไร่จะเริ่มสุกเป็นสีทองเต็มทุ่ง ราวเดือนธันวาคมถึงมกราคม ชาวก๋องจะเริ่มเตรียมตัวเก็บเกี่ยวข้าว ที่นี่ยังมีการเอาแรงเกี่ยวข้าวกันอยู่บ้างในหมู่พี่ๆน้องๆ
เวง ลุงลุนคุกเวอองเก ลุนคุกเวทรงอยู่ คุกโลมาแบงอัง
ข้าวที่เกี่ยวแล้วจะตากไว้ก่อน 4-5 วัน รอจนแห้งดี จึงค่อยนำไปตีข้าว แคร่ตีข้าว ชาวก๋องจะทำขึ้นเองจากไม้ไผ่ลำโต นำมาตัด ผ่า บาก แล้วผูกร้อยเข้าด้วยกัน ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าด้วยภูมิปัญญาของพวกเขาเอง ข้าวที่ตีเสร็จแล้วจะใช้กระด้งโบกไปมา ให้เปลือกข้าว แกลบ หรือเมล็ดข้าวที่ลีบปะปนอยู่นั้นหลุดออกไป คัดเอาไว้แต่ข้าวดีเมล็ดสวย แล้วจึงขนเก็บใส่ยุ้งไว้ กินได้ตลอดทั้งปี ข้าวไร่ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวได้คือข้าวใหม่ ทุกปีหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตชาวก๋องจะต้องทำพิธีกินข้าวใหม่ เซ่นไหว้ให้ผีบรรพบุรุษและผีบ้านผีเรือนได้กินข้าวเสียก่อน เพื่อแสดงถึงความเคารพกตัญญูรู้คุณต่อบรรพบุรุษ โดยจะเตรียมเครื่องเส้น ประกอบด้วยข้าวสาร หมากพลูห่อเป็นคำ น้ำสะอาด และข้าวใหม่หุงสุก สมัยก่อนจะหุงข้าวใหม่กินกับแกงเต่าหรือแกงหอย ด้วยความเชื่อว่า ข้าวปลาอาหารจะหมดอย่างช้าๆ เหมือนเต่าและหอยที่เดินอย่างเชื่องช้า หมายถึงว่าจะมีข้าวปลาอาหารกินตลอดทั้งปี แต่ปัจจุบันนี้เพียงแต่หุงข้าวใหม่พร้อมไข่ต้ม ปลาทอด จัดเป็นสำรับง่ายๆ ก็สามารถเป็นเครื่องประกอบพิธีได้
ข้าวโคตรเล็ก
ป้าแพรเริ่มพิธีโดยจุดธูปเทียน แล้วเชิญให้ผีมากินข้าว
เหาะตัวเนี่ยเดี๋ยวได้กินยังสั่ง
มีการเสี่ยงทายจากข้าวสาร โดยหยิบข้าวสารมาทายดู หากได้เมล็ดข้าวเป็นจำนวนคู่ แสดงว่าผียังไม่มากิน
ดี
ต้องเสี่ยงทายใหม่
บอ
จนกระทั่งเสี่ยงทายได้ข้าวเป็นจำนวนคี่ แสดงว่าผีมากินข้าวแล้ว ป้าแพรเอ่ยขอพรว่า ปีหน้าขอให้ฝนฟ้าดี ให้ข้าวงอกงามสมบูรณ์
เอาลงมังได้ขายเงินขายยวนมาตะกี้
เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นหยิบข้าวสุกขยี้ใส่หัวลูกหลานเพื่อเป็นสิริมงคล และขอพรจากผีช่วยดูแลลูกหลาน ให้อยู่ดีมีสุขโดยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ชัวเพชูแบงอ่ะ
จากนั้นพี่น้องลูกหลานจะร่วมกินข้าวพร้อมหน้ากัน ความที่ปลูกข้าวกินเองมาเป็นเวลานับสิบสิบปี ข้าวใหม่หุงร้อนๆ เมล็ดข้าวขาวกลิ่นหอมกรุ่น ยังคงความอร่อยเหมือนทุกๆปี ป้าแพรบอกว่าข้าวไร่อร่อยกว่าข้าวขาวที่ซื้อจากตลาด แต่ปีนี้ข้าวไร่ที่เก็บไว้ในยุ้งอาจมีกินไปได้ไม่ตลอดทั้งปี เพราะได้ผลผลิตน้อยลง เรี่ยวแรงกำลังคนทำไร่ข้าวก็ถดถอย สภาพดินฟ้าอากาศก็ไม่อาจเอาแน่นอนอะไรได้ ปริมาณการปลูกข้าวไร่ของชาวก๋องจึงลดลงเรื่อยๆ ลูกหลานก๋องแม้จะเป็นกำลังสำคัญที่จะสืบต่อวัฒนธรรมข้าวไร่นี้ไว้ได้ แต่วิธีการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนไปตามกระแสสังคมเมือง ชื่นชมความสะดวกสบาย ข้าวปลาอาหารซื้อหาได้ง่ายๆจากตลาด ลูกหลานในวัยทำงานส่วนใหญ่จึงทิ้งอาชีพเกษตรกรรม ลืมข้าวไร่ที่เคยปลูกเองกินเอง ผลผลิตข้าวไร่จึงค่อยๆลดลงไป พร้อมๆกับคนเฒ่าคนแก่ สายเลือดชาวก๋องแท้ๆ ที่หมดอายุขัยไปทีละคน ถึงวันนี้ ชาวก๋องยังไม่มีคำตอบให้ตัวเองได้ว่า กลิ่นหอมของข้าวไร่หุงร้อนๆ กับน้ำพริกผักต้ม จะยังอร่อยอร่อยอยู่ในความรู้สึกของข้าวทุกๆมื้อ ที่บ้านกกเชียงไปอีกนานสักเท่าไหร่ เพราะหากถึงเวลานั้น วันที่ข้าวไร่หมดไปจากพื้นที่ทำกินของชุมชนก๋องแล้ว นั่นหมายความว่า วัฒนธรรมอื่นๆที่ยึดโยงมากับการทำข้าวไร่ ย่อมจะหายไปด้วยอย่างแน่นอน ป้าแพร ป้าพัด น้าหมอคงได้แต่รอ จนกว่าจะมีลูกหลาน ใครสักคนกลับมามองเห็นคุณค่าข้าวไร่ ที่มีมากกว่าสายใยความผูกพันอันยาวนาน กับชีวิตผู้คนชนชาติพันธุ์ก๋อง